นี่ไงคะ เนี่ย เนี่ย เดี๋ยวกินตอนนี้ให้ดูนะ เอาออกมาให้หมดเลยดีกว่า เดี๋ยววันนี้จะทานให้หมดเลย บีบใส่เลย จริงๆว่าจะลองกินยำมะนาวดู เอามะนาวมา ตัดเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแล้วก็จะมาใส่พริกผงใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย จะกินเฉพาะมะนาวเฉยๆน่ะ เห็นคลิปหนึ่งเขาทำออกมากิน น่าอร่อยนะ เหมือนกินแล้วเหมือนจะมีวิตามินซีอ่ะ เพราะว่า อายุพวกเรามันเยอะแล้วเนาะ เยอะแล้วก็